สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่ช่องสายฝนวัดป่าเจียงนะครับท่านที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสายฝนวัดป่าเจียงด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพิธีขึ้นบ้านใหม่ของพี่ ทองคูณนะครับซีโดทองคูณนี่ครับผมยังไม่เสร็จนะครับ แต่ขึ้นก่อนเดี๋ยวจะเข้าพรรษาแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไม่ได้นะครับก็มีน้องๆช้างนะครับ มาเยอะแยะเลยครับประมาณ 20 กว่าเชือกได้นะครับ ผม อ๋อนี่ก็เป็นศักดิ์สิรินะครับศักดิ์สิรินะครับทางงานนี้ครับ นี่น้องสายฝนนะครับ สีแดงๆชุดนี้คือน้องสายฝนนะครับ สวยไหมจ้าคุณแม่จ้านะครับอันนี้น้องสายฝนนะครับ นี่ก็แม่กำไลนะครับแม่กำไลนี่นาพักบุ้งนะครับพ่วงกันมาเลยนะครับ ก็มีน้องๆช้างหลายๆเชือกหลายเชือกมากเลยนะครับ อันนี้พี่ขวัญเงินพี่ชายสายฝนนะครับ เสียงโบแดงๆนี่ก็นะครับก็ ยอดทองนะครับนี่คุณพี่ยอดทองอันนี้น้องน้ำฝนนะครับ น้องน้ำฝนนะครับ ลูกสาวของแม่กำไลเอาแม่ผักบุ้งนะครับ อันนี้น้องเมตตาน้องเมตตานะครับ ก็มีหลายๆเชือกกันนะครับ นี่อันนี้น้องพุทธับนะครับ อันนี้ก็พลายไมเคิล อันนี้น้องนุ่นนะครับ ผม อันนี้ก็สมหญิงนะครับ อันนั้นสมชายครับข้างล่างครับ สมชายนะครับ <laughs> สมเตงครับสมเตง อันนี้ก็โดโด้นะครับ โดโด้นะครับ ผม อันนี้ก็ศักดิ์สิรินะครับโลไหมครับศักดิ์สิรินี่โลมากนะครับ นี่เป็นปลายศักดิ์สิรินะครับ นี่หลายๆเชือกมากเลยนะครับ อันนั้นก็นำโชคนะครับซีโรนำโชคนะครับ อันก็น้องสุพจน์นะครับ สุพจน์นะครับ ผม ไม่ใช่สุพจน์กันช่างนะครับ <laughs> อันนี้ก็น้าผักบุ้งครับ นี่น้าผักบุ้งพ่วงกันมาก็ไม่กำไรเลยนะครับ ผม นี่ครับกำลังกินอย่างอร่อยเลยนะครับ อันนี้ก็พังน้องปุ้ยปุ้มปุ้ยนะครับ อันนั้นก็พลายเสาห้านะครับพลายเสาห้าอีกเชือกหนึ่งเชือกอะไรเนาะนะครับ หลายเชือกเลยนะครับ มาหลายเชือกนี่ก็น้องๆช้างน่ารักมากนะครับ ผม นี่ก็น้องสายฝนนะครับ น้องสายฝนวัดป่าเจียงนะครับเฮตดาครับกำลังกินอยู่ จาดอลเลอร์ไหมก็โอกาบัญญาอันนี้ก็พังปุ้มปุ้ยนะครับ พังปุ้มปุ้ย มีชาอีกเชือกนะครับ เป็นในครอบครัวพลายเสาห้านะครับ นี่ครับผม ขี้จุ๊บขี้จุ๊บนะครับ ชอบจุ๊บมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ สวัสดีครับนี่กินอยู่กินอยู่ครับมากินเลยครับกินเลย นี่ก็เป็นพังปุ้มปุ้ย <laughs> อ่ะ จ้าจีกรอบไหม อู้ ลำไร นี่ ก็ทำพิธีนะครับ เรียกขวัญขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะครับ ผมก็ช้างก็กินโต๊ะจีนกันไปด้วยนะครับ กินแต่กล้วยครับ อันนั้นเลยครับ อ้อยนี่เอาไว้ทีหลังครับ อ้อยกับหญ้านี่ไว้ทีหลังเลยครับ หมดแล้ว เหลือแต่อ้อยกับหญ้านะครับ
เหลือกล้วยแล้ว
นี่ก็น้องน้ำฝนนะครับ น้องน้ำฝนนะครับ ลูกสาวของแม่ผักบุ้งนะครับ น้องน้ำฝน ขี้เล่นคือกันครับ ขี้เล่นเหมือนกับแม่ผักบุ้งเลยนะครับ อันนี้ก็พี่ชายสายฝนนะครับ น้องขวัญเงินนะครับ เป็นพี่ชายสายฝน นี่น้องสายฝนชุดสวยไหมครับ โอ้ ชุดสวยมาก ชุดสวยมากครับ กินกับพี่น้ำฝน น้ำฝนกับสายฝนครับนี่ อันนี้ก็น้ำฝน อันนี้ก็สายฝน ชื่อคล้ายๆ กันนะครับ อันนี้ข้างหลังกับฝนเดียวกันเลยครับ มา มา เบน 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 ถอย เอ้า เออ นี่ก็แม่กำไล เมื่อวานพาไปอาบน้ำครับ ดำบ้างแล้วครับ เริ่มดำบ้างแล้ว สีผิวเริ่มเปลี่ยนนะครับ ก็หลายเชือกมากนะครับ หลายเชือกมากเลย หมอพูนทรัพย์ นี่พูนทรัพย์มันเรียกหาหรือเปล่าเนี่ย พูนทรัพย์ว่า โอ้ ดูดิ นี่ น้องผู้รู้นะครับ น้องผู้รู้ ไหนผู้บ่าวเอง ไหนผู้บ่าว ไหนผู้บ่าว นะ ไหนผู้บ่าว
จำควาญต้นได้เลยนี่ ควาญต้นมาเรียกตั้งแต่ตอนแรกเลยครับ นี่ ปูรู้ ปูรู้
<laughs> ใช่ไหม น้ำปูรู้ ปูรู้ไม่ได้สนใจกินนะครับ สนใจเลยครับ ผู้บ่าวอย่างเดียวเลยครับ อยู่แต่กับผู้บ่าวเลยนะครับ อันนี้ก็ผู้บ่าวไมเคิลนะครับ ฝั่งนู้นก็ผู้สาว ฝั่งนี้ก็ผู้สาว อันนี้ก็สาวนุ่นครับ สาวนุ่น สาวเสียงหวานครับ สาวเสียงหวาน มีเสียงเป็นเอกลักษณ์นะครับ นี่ก็พลายศักดิ์สิรินะครับ ตารอไหม รอครับ รอครับ รอมาก
ให้ควาญไมเคิลหัดขี่งาครับ
<laughs> เดี๋ยวใจพลายไมเคิลลองหัดขี่งาบ่ อ่ะ ลองดูสิ <laughs> ควานไมเคิลนี่ชอบขึ้นดอยครับ เป็นเด็ก ผมเอาดอยเหรอ <laughs> ดอยเกลียงไหมนี่ อันนี้ก็น้าผักบุ้งอ่ะเบ้ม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 ดูตาครับ เมื่อวานโดนปลิงตอดนะครับ เมื่อวานนี่ผักบุ้งไปเล่นน้ำโดนปลิงตอดมานะครับ ตอดช่องโคลนเลยนะครับมันประจำเดือนช้างออก <laughs> นะครับผม ของปูรูนี่ไม่เป็นอันกินครับ ผม มองผู้บ่าวครับ ไม่กินเลยนะครับ หยุดกินแล้วแค่นี้แหละ มายืนรอเฝ้าผู้บ่าวฮะ ติดผู้บ่าวครับ ติดผู้บ่าว
อยู่แบบนี้ไม่กินครับ เดี๋ยวเข้าป่ากินครับ
แต่เห็นเยอะๆนี่ไม่ค่อยกิน ไม่รู้จะกินอันไหน
เวลาไว้กินหมดครับไม่เหลือครับ
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูน้องสายฝนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้องสายฝนนี่ครับ น้องสายฝนคนสวย นี่อยู่กับคุณแม่เลยนะครับ อยู่กับคุณแม่เลยน้องสายฝนคนสวยนะครับ โอ้ อาฝนจ้าจะกินนมแม่บ่ลูกฮะ ชุดสวยชุดสวยนะครับ น้องสายฝนก็ ชุดสวยมากนะครับ นี่มาเต็มยศไม่ได้ใส่ตรงตูนให้ครับไม่ได้ใส่ ฝั่งนี้เป็นช้างน้องๆช้างนะครับ น้องสายฝนนี่ก็คือเล็กสุดในบรรดาน้องช้างตรงนี้เลยนะครับ เล็กสุดแล้วนะครับ ลูกสาวหล่าลูกสาวหล่า อันนั้นก็น้องเมตตา อันนี้ก็ขวัญเงิน น้ำฝนยศทอง อันนี้ชื่ออะไรนะ ไปซื้อภาษาญี่ปุ่นลืมแล้วนะครับ อันนี้ก็น้องสุพจน์ นะครับ อันนั้นนำโชคนะครับตัวนั้นนะนำโชคนะครับ อันคุณแม่คุณป้าทองใบครับ ตัวนั้นนะครับป้าทองใบ อันนี้ก็คุณปุ้ยนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ก็เป็นพลาย225นะครับนั่น25นะครับ พลาย25นะครับ
สมเลือโอ้สมเลือ
สมซ้ำเตจิ จ่อยังคือแล้วเนาะคนจ่อ ไอแสงตุกเลย
แน่เก็บไปต้นเลย
ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับวิดีโอนะครับผมของครอบครัวสายฝนวัดป่าเจียงนะครับเนาะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งกำลังใจให้ครอบครัวสายฝนวัดป่าเจียงด้วยนะครับผม
ปีเลยละอาจารย์เกิด